เก่งจนพี่อยากได้เป็นน้องสะใภ้เลยแหละ
พี่เช็คเขามีภรรยาแล้วนี่คะพี่ออย
ทำถูกปะเนี่ย
ถูกสิ
ทำไมเดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ล่ะ
มันมาถึงจุดที่เราเดินไปด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะออม
ผลงานของพวกเธอสองคนดีมากเลยนะ พี่ขอชื่นชม โดยเฉพาะเธอเฟิร์น
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนที่เก่งมาก เก่งจนพี่อยากได้เป็นน้องสะใภ้เลยแหละ
แต่พี่เช็คเขามีภรรยาแล้วนี่คะพี่ออย
ยายออมอะเหรอ ป่านนี้ยังหางานไม่ได้เลย พี่ไม่ยอมรับมาเป็นน้องสะใภ้หรอก แต่เฟิร์นไม่ต้องห่วงหรอกนะ อีกไม่นาน ยายออมต้องเลิกกับตาเช็คแน่นอน จริงไหมเช็ค
อ่า ครับพี่ออย
อ่านแล้วไม่ตอบ มันคืออะไรอะเช็ค
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ทำถูกปะเนี่ย
ถูกสิ ไม่รับเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
รับเถอะ
ก็ได้ ฮัลโหลออม มีอะไร
ยุ่งอยู่เหรอ ทำไมส่งข้อความไปแล้วอ่านแต่ไม่ตอบล่ะ
ก็ใช่อะสิ มีอะไรเร็วๆ ผมจะทำงาน
อืม เมื่อคืนเช็คไม่กลับบ้าน เช็คไปนอนที่ไหนเหรอ
ออม จะไปนอนไหนมันก็เรื่องของผม ขอร้องเถอะออม อย่าวุ่นวายกับผมให้มากเลย
วุ่นวาย คุณใช้คำนี้กับออมเลยเหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ล่ะ
ทุกคนมันก็เปลี่ยนไปทั้งนั้นแหละออม เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไม่เหมือนคุณหรอก ย่ำอยู่กับที่ น่าเบื่อขึ้นทุกวัน
แล้ววันนี้คุณจะกลับไหม
ไม่กลับ มันมาถึงจุดที่เราเดินไปด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะออม แค่นี้นะ ผมจะทำงาน
เช็ค เช็ค
เรียบร้อยแล้วจ้ะ ผมถือหุ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทนี้ก็เท่ากับเป็นของผมแล้วนะ
ค่ะท่าน ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ท่านมาช่วยซื้อหุ้นที่บริษัทเราค่ะ
ยังเหลือขั้นตอนอะไรอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปพบผู้บริหารรายเก่านะคะ
จ้ะ
ผมไม่เห็นด้วยนะครับพี่ออย ที่เราขายหุ้นเยอะขนาดนี้ เขาบีบเราออกได้เลยนะครับ
แล้วเธอจะให้พี่ทำยังไง ในเมื่อบริษัทขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ดีว่าเฟิร์นหาผู้ซื้อหุ้นมาได้ ไม่อย่างนั้นบริษัทเราโดนยึดไปแล้ว
ถ้าหากเขาไม่เอาเราไว้ หรือลดรายได้เราล่ะพี่ออย แล้วเราจะทำยังไง
พี่ว่าไม่ขนาดนั้นหรอก
สบายดีไหมคะพี่ออย คุณเช็ค
ออม
ใช่ หนูเอง บริษัทหรูดีนี่ แต่ต้องเปลี่ยนอีกเยอะ
นี่ยายออม ไสหัวไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ โดนตาเช็คเขี่ยทิ้งไปเป็นปี ยังสมซานกลับมาอีกเหรอ
อะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าบริษัทเธอเหรอ คุณออย
เช็ค ไล่มันออกไป
กล้าทำกับฉันได้ลงคอเลยเหรอ ที่รัก
ออม นี่ผมเขี่ยคุณทิ้งไปแล้วนะ ยังจะกล้ากลับมาอีกเหรอ ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้
อุ๊ย พี่น้องคู่นี้หน้าไม่อายเลยเนาะ กล้าไล่เจ้าของบริษัทด้วย
เจ้าของบริษัทเป็นไปไม่ได้ หนูเฟิร์นเขาบอกว่าคนที่มาซื้อหุ้นบริษัทเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง จะแอบอ้างอะไร ก็ให้มันเนียนๆหน่อย
อ๋อ เหรอ
เชิญ นั่นไง ท่านประธานคนใหม่มาแล้ว เธอได้หน้าแตกแน่ยายออม ประเสริฐ
ใช่ ฉันเอง
นี่อย่าบอกว่าแกซื้อหุ้นบริษัทนี้ เป็นไปไม่ได้ คนบ้านนอกอย่างแกจะมีปัญญาหาเงินมาซื้อได้ยังไง
คนเป็นพ่อ ยอมได้ทุกอย่าง แต่ยอมไม่ได้อยู่เรื่องเดียว ที่เห็นลูกสาวตัวเองโดนรังแก ฉันขายไร่ขายนา ขายที่ทั้งหมด เพื่อมาซื้อหุ้นบริษัทนี้ไง
ย้อย
ออม พี่ขอโทษ เรื่องที่มันแล้วก็ให้มันแล้วไปนะ อย่าทำอะไรกับครอบครัวพี่เลย
ไม่หรอกค่ะ หนูไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำขนาดนั้น
ขอบใจนะออม
แต่ว่า ต่อไปนี้ พวกคุณห้ามมาเหยียบบริษัท ให้ฉันเห็นหน้าเป็นอันขาด
ออม นี่มันแกล้งกันชัดๆเลยนะ
แล้วแต่เลยนะ ฉันแค่อยากให้รู้ว่า จุดจบของคนที่มันไม่ซื่อสัตย์มันจะเป็นยังไง ไสหัวออกไป
จำไว้นะคะ คนเราถ้ารักกันจริง ก็ต้องซื่อสัตย์และให้เกียรติต่อคนที่เรารัก อย่าละเลยที่จะดูแล เอาใจใส่ หรือเผลอใจไปมีใครคนอื่น เพราะจุดจบอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน